สวัสดีนะครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ อย่างที่เห็นครับผมมีหนังสือดีๆ เล่มหนึ่งนะครับ มานำเสนอนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเกมนี้นะครับ Black Myth Wukong นะ เกมที่ขึ้นแท่นเป็นเกมที่จะเข้าไปชิง Game of the Year ดีไม่ดีอาจจะได้ด้วยนะ อันนี้จะเป็นหนังสือจากค่าย Game Fix เล่มนี้ทำออกมาขนาดไซส์ Pocket Book นะครับเนี่ยครับเทียบกับฝ่ามือนะครับ ก็คือประมาณ หนึ่ง ฝ่ามือเนี่ยนะครับ แล้วก็ภายในนะครับเป็นกระดาษกระดาษอาร์ตนะครับอาร์ตนะ พิมพ์สีสีตัวหนังสือใหญ่ชัดเจน แล้วก็มี guideline แนะนำการเดิน quest ในส่วนของเรื่องราวนะครับ ตัว quest เกมก็จะมีสอดแทรก แนะนำเก็บข้อมูลเอาไว้ให้ด้วย ซึ่งก็ดีเลยนะสำหรับคนอยากจะอ่านเนื้อเรื่องนะครับ ผู้จัดทำนะครับใส่ข้อมูลเอาไว้ค่อนข้างจะละเอียดเลย มีการแนะนำวิธีการต่อสู้บอสเป็น guideline ให้เราด้วยอย่างเช่นอันนี้นะ อันนี้ครับ วิธีต่อสู้เจ้าบอสเห็ดสาวที่เราจะรับมือกับมันได้ไม่ยากเท่าไหร่ โดยมันจะโจมตีด้วยท่าหวดเป็นวงกว้างด้านหน้านะครับ Cloud of Illumination ยังมีท่ากระโดดลงมาทุบพื้นจนทำให้พิษกระจายออกมา ซึ่งในจุดนี้เรารีบวิ่งออกมาอ่ะก็มีไกด์แนะนำนะครับวิธีการสู้กับบอสตัวนั้นๆเบื้องต้นนะ เพราะเกมนี้เป็นแนวที่แบบมีบอสเยอะมากๆนะครับ บอสเยอะมากกว่าศัตรูตามรายทางอีกนะ ก็คือเนื้อเรื่องในส่วนของเนื้อเรื่องก็มีอธิบายรายละเอียดไว้ค่อนข้างเยอะนะ เห็นไหมตัวหนังสือแบบเยอะมากๆนะครับ คนที่ชอบอ่านหรือเก็บข้อมูลนะ เล่มนี้ผมแนะนำเลยนะครับ แล้วก็มีการแนะนำวิธีการต่อสู้บอสทุกตัวนี่อย่างนี้เห็นไหมครับ และถ้าตัวไหนที่มีประวัติอิงกับนิยายไม่ใช่เรื่องนิยายสิ ตำนานของไซอิ๋วเขาก็จะมีเก็บข้อมูลให้ด้วย อย่างเช่น นี่ The Duck Wheel ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะครับนี่ครับในชื่อเดิมคือแนะนำไว้หมดเลยนะครับ ว่าเขาคือเทพประจำกลุ่มดาวลูกไก่เป็นหนึ่งในเทพของดวงดาว ยี่สิบแปด ดวง ก็คือมีเกร็ดแนะนำให้รู้ว่าบอสตัวนั้นๆ มาจากไหนของตำนานจีน อืม ถือว่าทำการบ้านมาดีเลยนะครับ รวมถึงอธิบายของสวมใส่ มีรูปประกอบชัดเจนด้วย เช่นอันนี้ Tablet of the Three Supreme นะความสามารถของเครื่องประดับ เจอได้ที่ chapter ที่เท่าไหร่ วิธีได้รับทำยังไงนะเขามีอธิบายให้หมด ดังนั้นก็อาจจะช่วยให้เพื่อนๆที่กำลังตามหาวิธีการเก็บไอเทมครบๆนะครับ อันนี้ก็ตารางแสดงอาวุธทั้งหมดในเกม ก็จะแนะนำอาวุธของเราตั้งแต่เริ่มต้น โหมีเยอะนะเนี่ย โอ้เยอะมากๆครับ คืออธิบายแนะนำหมดเลยนะ แล้วก็มีบอกวิธีที่เราจะได้รับมันมาด้วยนะครับ ว่า เงื่อนไขการได้รับต้องทำยังไง มีอธิบายหมดนะ พวกชุด costume ก็ด้วยนะครับ มี อธิบายหมด มีวิธีแนะนำวิธีการสร้าง แนะนำไว้หมดเลยนะครับ อธิบายไว้หมดเลย มีรูปประกอบด้วย เห็นชัดเจนนะครับ เป็นรูปสีสี นะครับ ทุกส่วนนะ อย่างเช่นอันนี้ก็ หมวก ส่วนของหมวกหรืออุปกรณ์เพิ่มเติมนะ ก็มีแนะนำไว้หมดนะครับ วิธีได้รับ ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นบอส skill ก็คือบอสที่เราสามารถเอามาใช้ skill ได้ ถ้าเราปราบเขาได้เสร็จแล้วเราจะได้ท่าอะไรมานะ อันนี้ก็จะมีบอกไว้หมด แล้วก็แนะนำถึงวิธีได้รับ ไปรับได้จากตรงไหน ปราบบอสที่ไหนนะครับ ถึงจะได้มา อธิบายครบ ครบหมด น้ำเต้าที่เราเอาไว้เติมพลัง ก็อธิบายผลของการใช้น้ำเต้า จำนวนครั้งวิธีการได้รับ อธิบายครบ อันนี้เวทมนต์ อ่าอันนี้แหละ อันนี้สำคัญที่จะทำให้เกมสนุกนะครับ เวทมนต์ วิธีการปลดล็อกเอามาใช้นะครับ ก็จะมีอธิบายหมดนะ อย่างเช่นอันนี้ปลดล็อกตามเนื้อเรื่องหลักนะครับ เวทนะจังงังนะ Immobilize แล้วก็อันนี้ Spellbinder นะครับปลดล็อกได้จากการทำภารกิจเสริม Treasure Hunter Chapter อ่าไอ้ Chapter นะอันนี้เราก็สามารถไปดูได้จากในโหมดของ quest นะ ว่ามี quest ตรงไหนอยู่ ซึ่งตรงนี้มันจะมีบอกหมดนะในสารบัญนะ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ รายชื่อภารกิจเสริมใน chapter เห็นไหมครับ เขามีทำเอาไว้หมดครบๆเลย ดังนั้นถือว่าเล่มนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบเกมนี้มากๆนะ ซื้อเก็บเอาไว้สะสมเอาไว้อ่านเนื้อเรื่องนะครับ หรือช่วยในการผ่านเกม ก็ได้นะ จำนวนหน้านะครับ สามร้อยสามสิบแปด หน้า ถือว่าคุ้มๆเลยนะ จำนวนหน้าเยอะมากๆ ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยว ผมแปะลิงก์เอาไว้ตรง description กับ คอมเมนต์แรกนะ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้ออุดหนุน ทีมงานเกมฟริกได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นแฟนเกมนี้ชอบเกมนี้ห้ามพลาดหนังสือเล่มนี้เลย